ทีนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าเรายังไม่เคยทำรีวิวเกี่ยวกับ sleeping mask เลยนะโมตัสสะภะคะวะโต
เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาซึ่งเขาอ่ะเอาเจ้าตัวนี้แหละนะคะ มาสกัดเป็นน้ำมันแล้วก็นำมาเป็นส่วนผสมของสกินแคร์โอ้แม่เจ้าซิลิโคนตัวนี้มันเป็นอันตรายต่อผิวเราหรือเปล่า มันจะทำให้อุดตันหรือเปล่า มันก็มีทั้งคนที่ชอบ แล้วก็ไม่ชอบนะ อย่าด้อยค่า <laughs> พูดได้ไหมอะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับอาร์ตอีกเช่นเคยนะคะ และรายการ Pink Lemon ขอรีวิววันนี้มีท่านะจ๊ะแน่แน่ อ่ะวันนี้ตั้งใจจะมาฉีดยาฉีดยาฉีดยาเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับตัวที่อาร์ตเอามารีวิวในวันนี้นะ
เท้าความนิดนึงก่อนค่ะว่าอาร์ตอะไปย้อนดูนะว่าเราอะทำรีวิวตัวไหนมาบ้าง ปรากฏว่าเรายังไม่เคยทำรีวิวเกี่ยวกับ sleeping mask เลยนะโมตัสสะภะคะวะโต คือเราตกใจมากว่าทำไมโต๊ะเครื่องแป้งของเรามันมี sleeping mask อยู่แค่แบรนด์เดียว มีตัวเดียวที่เราใช้มา แล้วก็ใช้มาตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ก็งงกับตัวเองมากว่าฉันไม่ได้นอกใจเธอเลยเหรอ ฉันใช้เธอแค่ตัวเดียวเลยเหรอ ใช้มาจนเกือบจะหมดหลอดแล้วนะทุกคน แล้วน้องเขานะ ก็คือมีรีวิวเยอะมากทั้งในแบบโซเชียลต่างๆ Twitter ก็คือไม่ต้องพูดถึง แต่อย่างที่บอกค่ะทุกคนว่ามันก็มีทั้งคนที่ชอบ แล้วก็ไม่ชอบนะ งั้นเดี๋ยวอาร์ตเอาตัวเนี้ยมารีวิวให้เพื่อนๆฟังดีกว่าว่า ความรู้สึกหลังการใช้ของอาร์ตเนี่ยเป็นยังไงรู้สึกยังไงแล้วก็ทำไมอาร์ตถึงใช้มาจนถึงตอนนี้
ก็ไปดูกันเลยค่ะ
ตัวที่อาร์ตพูดถึงอยู่นี้นะคะ ทุกคนก็คือตัวนี้เลยจ้า ทะเด แน่ Huxley Sleeping Mask Good Night ตัวนี้นั่นเองนะคะ ดูเลยว่าทุกคนไม่ได้โม้นะจ๊ะไม่ได้โม้นะจ๊ะว่าใช้จริงๆเนี่ยไม่ได้เยินขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันก็ลดลงมาเยอะมากๆนะคะ เหลือแค่แบบนิดเดียวเองอะ่ะทีนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าตัวเนี้ยเขาอ่ะเป็นแบรนด์ที่อยู่ที่ประเทศเกาหลี แล้วก็ทางแบรนด์เขานะคะ พยายามจะเน้นส่วนผสมที่แบบเป็นธรรมชาติ เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็เป็นแบบพวกแบบออร์แกนิกออร์แกนิกนั่นเองนะคะ ส่วนผสมหลักๆของตัวนี้เลยนะคะ คือตัว prickly pear นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งเจ้าตัว prickly pear ตัวนี้นะคะ เขาเป็นต้นตะบองเพชรที่ถือกำเนิดมาจากประเทศเม็กซิโกนะคะ แล้วก็เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาแล้วมาถูกปลูกอยู่ที่ทะเลทรายซาฮารานั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้คือมันเด็ดน่าสนใจมากๆทุกคน ตัวผลของ prickly pear ตัวนี้นะ เขาจะมีเม็ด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 เยอะๆสีดำๆนะคะ ซึ่งเขาอ่ะเอาเจ้าตัวนี้แหละนะคะ มาสกัดเป็นน้ำมัน แล้วก็นำมาเป็นส่วนผสมของสกินแคร์และเครื่องสำอางนั่นเองนะคะ เขาอ่ะมีวิตามินอ e ที่สูงมากนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ดีมาก ชะลอวัยลดการเกิดริ้วรอยได้ด้วยนะ ลดจุดด่างดำได้ด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนช่วยให้ผิวอะกระจ่างใสยังไม่หมดค่ะทุกคน เจ้าตัวนี้นะคะ prickly pear ตัวนี้นะเขายังมีกรดไลโอเลอิกอีกนะที่เยอะมากๆนะคะ ซึ่งเจ้าตัวกรดตัวนี้นะคะ มันจะไปทำหน้าที่ช่วยควบคุมการผลิตต่อมไขมันใต้ผิวหนังของเราทำให้ลดการอักเสบของผิว ลดการอักเสบของสิวของเราได้นั่นเองนะคะ ส่วนผสมต่อมาที่น่าสนใจนะคะก็คือตัวสารสกัดจากใบบัวบกอันนี้ก็พูดหลายคลิปแล้วนะใบบัวบกเขาก็จะช่วยปลอบประโลมผิวถูกไหมและเขาก็ยังมีตัวเบต้ากลูแคนนะคะซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยเหมือนกับว่าดึงน้ำจากอากาศเข้ามาสู่ผิวเราใช่ไหมพอดึงน้ำจากอากาศเข้ามาสู่ผิวเราแล้วมันก็ต้องมีตัวที่ช่วยล็อกความชุ่มชื้นซึ่งซิลิโคนตัวนี้นะคะจะช่วยเคลือบผิวเอาไว้สร้างเกราะป้องกันให้กับผิวได้ดีด้วยนะคะทีนี้พอพูดมาถึงซิลิโคนทุกคนหลายๆคนก็อาจจะตกใจใช่ไหมว่าโอ้แม่เจ้าซิลิโคนตัวนี้มันเป็นอันตรายต่อผิวเราหรือเปล่ามันจะทำให้อุดตันหรือเปล่ามันมีงานวิจัยแบบเยอะมากๆนะคะทุกคนว่าซิลิโคนอ่ะเขามีความปลอดภัยนะคะแล้วก็เสี่ยงน้อยมากนะคะที่จะทำให้ผิวของเราอ่ะเกิดการอุดตันได้ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะอย่าด้อยค่า <laughs> พูดได้ไหมอ่ะ เราต้องให้เกียรติซิลิโคนนิดนึงบนข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสียถูกไหมทุกคนข้อเสียของเขาคือเขาอ่ะมีน้ำหอมแล้วก็มีแอลกอฮอล์นะคะคนที่ sensitive เกี่ยวกับน้ำหอมแอลกอฮอล์หรือว่าเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายก็อยากจะแนะนำว่าให้ทดสอบก่อนการใช้จริงมาพูดถึงเนื้อสัมผัสกันนะคะเดี๋ยวอาจจะบีบให้ดูนะคะว่าเนื้อเขาเป็นยังไงคือบอกเลยค่ะทุกคนเราอ่ะ รู้สึกเลยนะว่าพอเราใช้นะเนื้อเป็นอย่างนี้นะคะแล้วเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยนะคะก็คือเขาจะมีความแบบเนื้อจะเป็นนุ่มๆเป็นเจลเจลคือพออาร์ตใช้ปุ๊บนะอาร์ตรู้สึกคิดไปถึงตัวครีมแจฮยอนเลยอะคือเนื้อสัมผัสของเขาเหมือนครีมแจฮยอนเลยนะคะอาจจะด้วยที่ความที่เขามีซิลิโคนนั่นเองนะคะก็จะเคลือบผิวหน่อยสังเกตได้ว่าผิวมันจะดูเงาเงาเงานะคะทุกคนมันจะมีปัญหาตรงที่พอมันเคลือบผิวใช่ไหมมันจะไม่สามารถซึมได้ทันทีอะทุกคนเหมือนกับว่ามันต้องทิ้งไปสักพักหนึ่งนะคะมันถึงจะเราถึงรู้สึกว่ามันจะเหมือนแบบซึมซึมหายไปแบบไม่รู้สึกแบบว่ามันเคลือบผิวเราอยู่นั่นเองนะคะก็จะใช้เวลานิดนึงอะดูผิวชุ่มชื้นแบบผิวแบบชุ่มชื้นขึ้นมาเลยใช่ไหมถามถึงกลิ่นเขาก็จะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของ Huxley มากๆค่ะคือจะมีความแบบว่าหอมแบบว่าหอมแบบสปาอโรมาแบบธรรมชาติอะเป็นกลิ่นหอมที่แบบโอเคทีนี้มาพูดถึงความรู้สึกหลังการใช้กันดีกว่านะคะทุกคนความรู้สึกหลังการใช้นะพูดเลยพอตื่นขึ้นมานะไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมอะรู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรแบบเหมือนเพิ่งทาครีมไปแล้วมาล้างหน้าออกอะมันเป็นความรู้สึกอย่างนั้นแต่ชอบมากคือ สัมผัสได้แบบเด่นๆเลยคือหน้าเด้งอิ่มฟูแบบดูฟูดูพักผ่อนแบบเพียงพอหน้าแบบดูชุ่มชื้นมากๆนะคะแล้วก็เป็นตัวช่วยที่ช่วย boost ผิวเราในวันที่เรารู้สึกว่าเราแบบใช้หน้าหนักมากแล้วอยากจะแบบผ่อนคลายนะก็จะเลือกใช้แต่ว่าใช้สัปดาห์ละ 2-3 ครั้งนะคะทุกคนไม่ได้ใช้เยอะไปมากกว่านี้นะคะเพราะว่าก็คิดว่ามันค่อนข้างเข้มข้นนะแต่อาร์ตใช้อยู่2แบบคือวันไหนที่เราอะไม่ขี้เกียจนะเราก็จะลง skincare routine ของเราเป็นปกติแล้วก็ตามด้วยตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะคะแต่วันไหนที่ขี้เกียจอะไม่แบบไม่อยากจะทาครีมเลยก็จะแบบฮึบตัวเองอยู่ว่าโอ๊ยทาแบบสักหน่อยดีกว่าลงตัวนี้แค่ตัวเดียวนะคะก็โอเคแล้วเราก็รู้สึกว่ามันบำรุงผิวเราได้ดีมากๆนะคะเติมความชุ่มชื้นได้ดีมากๆนั่นเองก็ชอบมากๆจ้า เพราะเราใช้มาตัวเดียวพูดเลยว่าเราใช้มาตัวเดียวตั้งแต่ต้นปีจนมันจะหมดแล้วนะแล้วก็คิดว่าจะใช้ต่อจนมันหมดนะถึงจะลองตัวอื่นๆนั่นเองนะคะนิดนึงค่ะตัวนี้เขาโดดเด่นแล้วก็ชูโรงช่วยในเรื่องอะไรนะคะบอกเลยว่าเขาอ่ะมีความแบบโดดเด่นมากในการช่วยเติมน้ำเข้าสู่ผิวทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะเน้นการบำรุงปลอบประโลมผิวลดการอักเสบนะคะทำให้เหมือนผิวแบบเด้งอิ่มฟูอิ่มน้ำรูขุมขนกระชับขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวกระจ่างใสได้นั่นเองจ้า
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆทุกคนหวังว่าคลิปนี้ของอาร์นะคะน่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ลองใช้ตัวนี้เลยแล้วก็คนที่กำลังมองหา sleeping mask ดีๆอยากจะเอามาใช้นะคะก็อาร์ตแนะนำเลยค่ะว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะคะแล้วก็น่าตามๆมากๆนะคะไว้คลิปหน้าอาจจะมารีวิวตัวไหนฝากเพื่อนๆคอยติดตามกันด้วยนะคะคนไหนที่ชอบคลิปอาร์ตนะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้อาร์ตด้วยนะคะฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้อาร์ตด้วยนะคะวันนี้อาร์ตไปแล้วนะคะบ๊ายบายจ้า